Porsche 718 หรือว่ารหัส 982 นะฮะ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยฮะ สวยทีเดียวฮะ เดี๋ยวไปชมมันครับ พวงมาลัยนั้นหรูหราทีเดียวฮะ คันนี้ครับ เป็นระบบ PCM 4.0 แล้วนะฮะ ตัวนี้ครับ หน้าจอเป็น HD นะฮะ กดเนวี่ค้างไว้ครับ เป็นระบบอันนี้ดับแรกครับ ไฟเพลงไฟหนักครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ สั่งเบาจากพวงมาลัยได้เลยครับ อย่างนี้ได้เลยฮะ ต่อไปก็ไปดูเหมือนเดิมครับ เจ้าเก่าครับจุก ระหว่างนี้ฟังจุกก็ไป Google Map ได้เลยฮะ เซ็นทรัลเวสเกต รัวนะฮะ นิ้วผมมันนิดหนึ่ง <laughs>
I'm so in love with you.
ก็สั่งเสียงได้เลยครับ
Whatever you
31 นาทีจากถนนรัชดาภิเษกนะครับ
is all right with me.
นี่เป็นครั้งแรกนะครับ
You
31 นาที 29 รถไม่ติดครับ
make
สีน้ำเงินขึ้นน่าดีจริงๆครับ Google Map นี่
And I wanna spend my whole life with you. Let me say it since
ไปทางเหนือ
พูดเป็นภาษาไทยนะครับ โหลดแอปเพิ่มก็ Playstore ครับ ไม่มีปัญหาครับ
loving you forever is
ปิดแอปก็ยังไม่ยากครับ รูด
yeah. Oh, let me be the one you come running to. 'Cause I'll never be untrue. Oh, Let's stay together, loving you whether times are good or bad, happy or sad.
ต่อไปเรียกว่าอะไรครับ ดิจิตอลทีวีฮะก็กดปุ่มจากพวงมาลัยได้เลยฮะทีนี้ครับ แช่ไว้ครับ ภาพก็จะสลับมาครับ เป็นเขาเรียกอะไรฮะ
9 มีนาคมนี้
ทีวีสด
ควิกแสบ
นะครับ
กินเถอะรสต้มยำกุ้ง
ตัวนี้เราใช้ของอาสุกะครับความเร็วสูงทีเดียวครับตัวนี้ครับ180ยังเอาอยู่ครับ นะฮะแล้วก็จะมีรีโมทมาให้นะครับ
นี่พ่อเรา
เปลี่ยนปึ๊บ
คนนี้ในเฟซ
ครับผม
มีเพื่อนของคนนี้มาคอมเมนต์ใต้ภาพ
กดอีกหนึ่งครั้งก็จะสลับกลับไปที่ระบบเดิมของOriginal Porsche นะฮะ
รายการคลายทุกข์ชาวบ้าน
กล้องหลังก็เหมือนเดิมครับใส่เกียร์ถอยได้เลย เส้นเลี้ยวตามพวงมาลัย